สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรง undercut นะ ด้านข้างไถเป็นรองทรงกลางนะ ทุยก็ทุยกลาง ช่างใหญ่ยกผมแบ่งผมแค่สองชั้นนะแบ่งบริเวณจุดเถิกนะครับแล้วก็ ต่ำๆลงมานะครับเป็นรูปตัวยูนะ นะครับ เอาเอาตรงไหนเป็นเป็นเป็นเกณฑ์เป็นกรอบทรงนะครับ ก็คือจะเอาบริเวณจุดขมับนะจะไถจุดขมับขึ้นไป นะครับ หยอดน้ำมันก่อน เพื่อหล่อลื่น ผมจะสวมรองฟันนะครับประมาณเบอร์ เบอร์สามนะ ประมาณเบอร์สามนะไถเลย ไถขึ้นไปเลย เอาหวีล็อกไว้ หวีล็อกไว้ ไถขึ้นไปเลย ไถไปเลย ทุยก็ทุยกลางกลางไปหูเลย หวีล็อกไว้แล้วไถเลย ไถเลย ไถไปเลยนะ เบอร์สามนะเบอร์สามความยาวประมาณเก้ามิลลิเมตรนะ ไถไปเลยนะ จากนั้นนะครับช่างใหญ่ใช้เป็นเบอร์หนึ่งครึ่งนะ สวมรองฟันเบอร์หนึ่งครึ่งนะครับ ไถตวัดตวัดตวัด จากสามลดมาเหลืออยู่หนึ่งครึ่ง ตวัดไปเลย เรามาดูใกล้ๆ เห็นไหมจากสามเป็นหนึ่งครึ่งนะ ข้างล่างนี้ผมจะใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับเก็บ ท้ายทอยนะ เบอร์หนึ่งนะครับสวมเลย ตวัดตวัด เก็บเลยเนี่ย เราจะถ่ายแบบธรรมชาตินะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ถอดรองฟันออก เก็บผลอ่อนทิ้ง ถ่ายทิ้ง พับหูไปข้างหน้า แล้วก็ถ่ายทิ้งครับ ผมอ่อนผมย้อนพวกนี้ ขนลูกผมพวกนี้ถ่ายทิ้ง ไม่ต้องตีเส้นก็ได้ ถ่ายไปเลยชืดไป ปล่อยผมลงมา ความยาวด้านข้างเท่าไหร่พี่ พอดีหูดีไหม
ครับ
ฉีดน้ำนะ เรารู้แล้วใช่ไหมว่า ด้านหลังยกขึ้น ตัดเลย ยกขึ้นไปเลยให้มันทุย ด้วยเทคนิค over sit comb cut นะ ให้ความทุยอยู่กลางใบหูนะ ทรง two block แบบตัดแบบง่ายๆเร็วๆไวๆ quick ข้างๆเอาเท่าไหร่ ข้างๆเท่าไหร่หวีลงมาเลย แสกกลางลงมาเลยนะ แสกกลางลงมาเลยนะตัดเท่าไหร่ บนใบหูใช่ไหมเนี่ยก็ตัดไปเนี่ย undercut แปลตรงตัวคือข้างในสั้นข้างนอกยาวตัดเฉพาะอะไรตัดเฉพาะ ข้างในข้างนอกนิดหน่อย ด้านหลังก็อะไรตัดพอยพอยพอย แค่นี้พอ นะ ตรงนี้ก็ตัดเท่าไหร่เนี่ย บนใบหูก็ตัดมาเลยเนี่ยตัดแค่นี้ ระวังหนีบหูลูกค้าก็พอ นะเราเอาไปหูเป็นเกณฑ์ไงตัดให้มัน ปลายผมที่ตัดชนหูพอดี ตรงๆนะด้านหลังนะครับด้านหลังตัดเป็น point cutting นะซิกแซก ถ้าเราไปตัดตรงมันจะกระด้างใช่ไหมมันจะแข็ง เราเลยตัดอะไร point cutting แค่นี้ก็สวยแล้ว นะ เสร็จแล้วข้างหน้า ถ้าเอาเท่าไหร่ตัด ไม่ต้องสั้นมากนะพอดีคิ้วเนี่ย ประมาณนี้พอดีคิ้ว ตัดเสร็จแล้วให้มันปกคิ้วพอดี ถ้าลูกค้า อยากให้สั้นเดี๋ยวเขาจะสั่งเอง ก็ตัดเท่านี้ไปก่อน นะประมาณนี้ เสร็จแล้วให้นึกถึงอะไร นึกถึงทรงเสยข้างบนน่ะ ยกขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย ความยาวเท่าไหร่เนี่ย พอดีสี่นิ้ว เกินสี่นิ้วตัดทิ้งด้วย point cutting เนี่ยยกขึ้นไปแล้วตัด นะ แล้วทีนี้เราก็มาแสกกลางใช่ไหม แสกกลางก็ยกตัดขึ้นไปเนี่ยโน้มไปข้างหน้าใช่ไหมเห็น guideline ไหมเนี่ย ระหว่างความยาวฐานกรอบทรง กับผม guideline ข้างบนนะตัด เชื่อมเข้าหากันแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สามพยายามโน้มไปข้างหน้านะ เพื่อให้ผมมันเกิดการเดินทางมันจะได้ไม่สั้นไง เห็นไหมเนี่ยมันจะ layer ด้วย แล้วก็บางด้วยเห็นไหมแบ่งบีบส้มแล้วตัด ยกเก้าสิบองศาเลยใช่ไหมเนี่ย ตัดให้มันโค้งเข้าหากัน เห็นไหมเนี่ย ตัดนะ จำให้ได้แล้วกัน นะบางคอมเมนต์ก็ พูดจาไม่สุภาพนะครับก็ ผ่านไปนะไม่ชอบดูก็ผ่านนี่เยอะ เช็ค ตัด เสร็จแล้ว ถ้าอยากได้บางก็สับถ้าไม่ต้องการบางก็ไม่ต้องสับ นิดนึง ให้มันบางหน่อย บางนิดนึง ฟันปลายให้ปลายมันบางผิวหน่อย ข้างบนหนาแล้วก็สับไปปลายนิดนึง ยกมาสับฟีลลิ่ง ขอกระจกครับพี่ ด้านหลังพอดีพี่
Happy ครับ ครับ
Happy Birthday to you เอาใส่แบ็คใส่สเปรย์ไหม
ไม่ต้องครับเดี๋ยวผม
ชอบแห้งๆอย่างนี้
ตัดผม
เอาไปต่อยอดไปพัฒนาฝีมือนะ สอนฟรีเฉพาะใน YouTube อยากจะเรียนแต่ผมก็ สอบถามรายละเอียดเข้ามา นี่ก็เป็นนักเรียนช่างล่าสุดนะ What's your name?
ธนุ
Where you from?
สวีเดน
สวีเดน
เวเนสบอย
เบียร์ฝรั่ง บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย